ครับก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนเร็ว
อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน วันนี้ก้ามาทำอะไรครับ
มามามา มาเอา
มาปล่อยปลาลงครับ
มาปล่อยปลา แบคโน
ครับ ปล่อยปลา Black Snow นะครับนี่ครับ นี่ ลองดูนะแม่นี่ ครับ อันนี้เราปรับน้ำแล้วนะ ปรับน้ำปรับอุณหภูมิแล้วเราจะตักแล้วนะ เราจะตักน้องออกมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ นี่ไงปลาแบคโน อันนี้ปลาแบคโน
จีนลงดีๆลูก
นี่ปลาแบคโน
ก้าอย่าพึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ ปลาหลอกแกนี่นะ
ไม่ได้หลอกครับเดี๋ยวมันจะตกลูกเดี๋ยวตกแล้วมันตายเลยนะ
โอ้ ไม่เอา
ตัวนี้กล้ามาเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันกระโดด
พี่ปลาแบคโน
Black Snow หนึ่งคู่นะครับ
พี่เอามาดูปลาแบคโนแล้ว
ตัวเล็กมาก
มันตัวเล็กจิ๋วกัน
น่ารักดีอ่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกับเอาหิน แล้วก็ต้นไม้น้ำใส่ในอ่างปลาของออสการ์นะคะ อันนี้อ่างปลานี้จะเป็นปลาที่ออสการ์เนี่ยไปตักมาจากงานวัดนะคะ ก็ตักมาได้ทั้งหมด4ตัว เอาก้อนหินและต้นไม้ลงกันเลย ค่อยๆเอาก้อนหินลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาน้ำจืดนะคะ อันนี้เรียกว่าปลาบอลลูนของออสการ์ตักมาได้4ตัว มีสีขาว2ตัว แล้วก็สีส้มอีก2ตัวนะคะ ค่อยๆวางหินลงไปค่ะ อันนี้ออสการ์เขาก็จะชอบมากนะคะ ก็เป็นเหมือนบ่อปลาของเขาอะค่ะในความคิดของเด็ก ก็ช่วยลดการมองมือถือการเล่นโทรศัพท์ได้ประมาณหนึ่งหากิจกรรมให้เด็กๆทำใส่ต้นไม้ลงไปเลย สวยยัง สวยแล้ว